ได้บรรยากาศปลาร้า
ทำอะไรกันสองคน
จกปลาร้า
โอ้โห ลูกเก้าอี้มีเยอะแยะนะไม่ยอมไปนั่ง อันนี้ขโมยป่ะเนี่ย
ขโมย
ขโมย
<laughs>
แอบจกปลาร้าหลังบ้านเขา
เออ
แล้วดูมาทำท่า
ของแหม่เข้ามาตั้งไกลมาจากเมืองไทย
<laughs> โอ้โห ไม่ให้ค่าเลยลงอยู่กับพื้นเลย
คือถ้ามันต้องให้สมกับบทบาทของปลาร้าหน่อยคือนั่งจกกับพื้นนี่แหละ
อ่ะอ่ะระวังหอยบัว <laughs> อันนี้แบ่งสมบัติแล้วนะคะ แบ่งสมบัติแล้ว อันนี้ในส่วนเอาแค่มุมปลาร้านะพี่น้องขา <laughs> ปีนี้มียายจ๋าไปบ้านคนเดียว
ใช่
เออเนาะปกติเราจะไปด้วยกันอย่างเมามันนะคะสามคน
พริกป่นก็เอา
อ่าพริกป่นของแซ่บนะ อย่าลืมว่าสูตรของยายจ๋า
อยากได้อย่างเดียวแล้วคือพริกป่นจริงๆอ่ะ
อ่าเลย
อ้าว
พอแล้วไหม
โอ้ยเฮ้ยจริงๆแล้วใส่กระปุกเนี่ยมันได้น้อยนะ
อ่ะ ให้ อ่ะให้ใส่ถุง
ของหนูเอาใส่ถุง
<laughs> แล้วพริกป่นค่อยนี่พริกขี้หนูน้อยนะอือหือ อย่างแซ่บ
เดี๋ยวปิดปลาร้าพี่ปองก่อน
ดูทำเถอะดูสภาพนะคะพี่น้องขา
กาดไหมเนี่ย
อยู่
เอาใจจริงนะเอาปลาร้าน่ะมาเผื่อ
จกปลาร้า
แต่พริกผงไม่ได้เผื่อ
เออเอาที่ตั้งใจมานี่มาเอาพริกผงอย่างเดียวเลย
เออ เออ เออคักหลาย
หอมหอมพี่โอ้หอมจริงเลยไม่ได้
อืม
ไม่ได้กลิ่นหอมหอม
เผ็ด
อย่างนี้มานานมาก
หิวหิวหิวก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
ขี้หนูเม็ดน้อยนะเอาเอาไปอีก
จริง จริง
เอาไปอีก
เสียเสียดายป้า
ไม่เสียดาย
ๆพริกแห้งที่นี่ซื้อขนาดไปคั่วเองตำเองไม่หอมอ่ะ
เออฮะ ใช่ใช่
อืม
โอ้โอ้อาปากอาปาก
เออเสียดายเสียดายเสียดาย
อือฮะอือหือโอ้ดูทำนะ
ดีๆอาปากดี
อย่าให้หกเม็ดแต่หยดเดียว
ๆใช่
เอาแมลงรู้ไหม
เก็บเลยนะ
เอาเห็นสภาพไหมค่อยจัดกระเป๋ามานั่งกำขมับสามวันสามคืน
แหกแหกแหกปากแหกปาก
เออเพราะว่าเคยไปหลายคน
เอาปากบนหรือเอาปากล่าง
หายไปครึ่งนึงแล้ว
จะให้แหกปากไหน
<laughs> นี่
หายไปครึ่งนึงแล้วคนหิ้วมาเนี่ย
อ่าดีใจยิ่งกว่าซื้อทองมาฝากไหม
ใช่
เออ
ได้พริกป่นเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห
อ่ะพอแล้วล่ะ
<laughs>
ค่อยกลับบ้านได้แล้ว
หายไปครึ่งนึง
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาเอาอีกเอาอีก
ไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วหนูตัวคนเดียว
เอาอีก อือฮึ
เดี๋ยวหมดแล้วหนูก็มากินที่นี่แหละ
มี มีมีหลายคนเออว่าว่าที่ลูกเขยบอกว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เออ ไอ้ว่าลูกลูกเขย
ว่าที่ลูกเขย โอ
เออว่าที่ลูกเขย
อ่าอ่ะมีว่าที่ลูกเขยแล้วเหรอ
้ เขาเขายอมรับแล้วครับ
งั้นให้ลูกเขยซื้อพริกแห้งมาให้เลย
ตอนนี้ยอมรับเป็นทางการแล้วครับว่าที่ลูกเขย
เขาเขาอุตส่าห์เอาเนื้อเสือร้องไห้มาตั้งสองกิโล
แสดงความดีใจด้วยพี่ปองกำลังจะมีว่าที่ลูกเขยนะคะโอ้โหสำหรับยายจ๋านี่ผ่านไปแล้วจะรับคนใหม่เมื่อไหร่ยังไม่รู้
เอามันพูดไปเราก็เถียง
เอ้ยโพดโพเดี๋ยวพูดเรื่องลูกเนี่ยมันสูญ
ให้มันพูดไปเราก็แอบเถียง
ดันแน่แม่
<laughs> เออฟังแม่นะนางนางนางดีใจว่านางจะมีว่าที่ลูกเขยนะคะพี่อ้อย
เจ้าเจ้าหลานสองแล้วเนี่ย
พี่อ้อย
คิดดูขนาดเป็นแค่ว่าที่ยังเอาพริกป่นไปให้กันแล้วเลยอ่ะ
เออเพราะเขาได้กินเสือร้องไห้แล้วไง
อ๋อ
เอออันนั้นเขาบุญหลายสายยาวนั่นน่ะลูกเขยเดิน
ได้ก็เอาถุงนั้นไปเลยสิพี่
เออ
เอาถุงนี้ให้เจ้าของ เอาถุงนี้ให้เจ้าของบ้าน
เออเอาถุงนี้สวย
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ ดูนะคะ อันอื่นไม่สำคัญมากินได้ที่นี่ แต่ตรงนี้ต้องห่อ ดูหน้าตา ดูหน้าตา
จะมาตักหนูเลยเหรอ
เขาไม่ได้ถามว่านะว่าจะให้ได้เท่าไหร่
ไม่มีช้อน
เอาหมด อุตส่าห์หนีมาแอบเอาแล้วยังจะตามมาอีก
บ้านขโมย
ความสุขนะคะ นี่เลย นี่เลยเนาะอ่า จริงๆแล้วเวลาเราไปกันคนละรอบเนี่ย ของกินทั้งปีนะ เพราะว่าเปลี่ยนกันแบ่งกันอ่า
อืม ใช่
มาให้กันและกันนะ
อ่ะ เอาเอาอะไรมาฝากเนี่ยไม่ดีใจเท่าพริก
เออ
อ่ะอย่างพี่ก็ต้องทิ้งได้พี่จะยิงได้กะปินะอือหือ
ทางใต้กะปิ โอ้โหยังอยู่ไงกะปิเจ้ากินยาว
จะคืนก็ได้นะ
อ่ะไม่ให้
เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปมาสามปีแล้วหมดกิน
เออ เอาแบ่งได้นะโอ้โหเพราะว่าพี่เขาจะหนักกะปิ
เออ
เอาจริงนะ
ใช่ ปลาร้าไม่เท่าไหร่แต่
เออ
พี่มีหนังยางอีกปะ
เจ้าเนี้ยเขาจะหนัก
เอามาดีๆนะ เดี๋ยวนอนเข้านะ อืม
นอนนอน
แทบจะไม่มีให้นอนเข้าแล้วแหละ
น้ำพริกกระทอนยายจ๋าน้ำพริกกระทอนมาด้วย แต่ว่าพี่ก็มากินด้วยดีแล้ว
กินนี่เหอะเพราะว่า
อ่า
งวดที่แล้วเผ็ดเผ็ด
เผ็ดจริง
โอ้
อ่ะถ้าบอกว่ากินพริก
ย
ถ้ากินกับยายจ๋าต้องกินเผ็ด
เออ
ถ้าไม่กินพริกอ่ะไม่เผ็ด จะกินพริกทำไม กินแกงจืดไปสิ
อันแล้วอันเนี้ยเผ็ดไหม
เผ็ด
เพราะว่าพี่ซื้อพริกที่เนี่ยมานั่นอ่ะมันไม่ค่อยเผ็ด
เผ็ด
อืมแล้วมันเปลืองไม่ค่อยเผ็ดแล้ว
อือฮะ ถึงยายจ๋าจะทำพริกผงที่นี่นะคะ ยายจ๋าจะซื้อพริกเม็ดเล็กอะ ในร้านแขก
เผ็ดกระโดดเลยอ่ะพี่เคยมาผสมแต่พี่ต้องเอามาผสมกับพริก
อันนั้น ค่อยไม่ ถ้าถ้าเจ้ากินบ้านค่อย
พริกจินดา
ค่อยเจ้ากินนะ แม้กระทั่งพริกแกงทำน้ำยาขนมจีนจำได้ไหม
อืม
อ่า อย่างนั้นเลยนะคะ ชอบโหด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  <laughs> โอ้ยดูหน้าบาน
ขอบคุณของฝากจากไทยแลนด์
ในเพิ่งได้เจอวันนี้นะคะ เนาะ นี่แหละค่ะ เนาะ เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
จับจับจับเต็มถุงเหลือแค่เนี้ย
เอ๊ะ เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ การอยู่ต่างแดนหลายๆคนบอกเฮ้ย เอามายากขี้เหนียวเก็บไว้กินนานๆ แต่สำหรับความคิดของยายจ๋าเนี่ย เราให้พี่ยามพี่ไปพี่ก็หอบมา
ใช่ใช่
มันกลายกลายเป็นได้กินของใหม่
อืม
ไม่ต้องรอกินของข้ามปี
ให้พี่
อืม
พี่แอบมาขโมยเอาหลังบ้าน
เออ <laughs> มีการมาแอบ ที่จริงเราจะให้แต่น้ำพริกปลาร้านะน่ะ
แอบจกแอบจก แอบจก
มีการโอ้โห
แหมเกรงใจฝรั่งเขาไงเอาในบ้านน่ะมันฉุน
เห็นไหม คือ น้องอะเขาเอาปลาร้ามาฝากไอ้เราก็ถามนะไม่มีพริกป่นเหรอหนู
อะไรจะทำอะไรจะอยากได้เท่า
พริกแกงใต้พริกแกงใต้ก็มีนะ แต่เข้าตู้แข็งแล้วทำเป็นแพ็คเล็กๆแล้ว
ไม่เป็นไรหนูก็แกงใต้ไปเลยแกงหม้อ
อ่า
เออแต่อร่อยมากเลยอะเจ้าเดิมปะ
ใหญ่ๆ
อือฮะ
เจ้าเดิมใช่ไหม
ใช่แซ่บ
อันไหนก็ได้
อืม
โหถึงกึ่นนะคะแต่น้ำยาขนมจีนบอกกระชายไม่ต้องแบ่งให้ทำหม้อใหญ่แล้วทำน้ำยาเสร็จแล้วค่อย
อืม
เป็นอะไรเนี่ยเป็นลม
มาเอา
เหนื่อยเหนื่อย
ความสำเร็จโอ้
ตาตอนใต้ตาดำเลยอะ
ย ดูลูกสาวเหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้ร้อนๆด้วยเนาะ
เออ ตาดำเลย
เลยนะคะ ชีวิตเจอกันมีความสุขเนาะ แม่อ้อยมาหายายจ๋าแล้วเอออิ่ม
อิ่มแล้วหอบด้วย
อิ่มแล้วกำลังจะกลับแล้ว เพราะยายจ๋าก็คอเดี้ยงไปเดินก็แทบจะเป็นลม
นะพี่ปองเราสองคนคนจีนเนาะ
ฮะ
กินเสร็จแล้วเราก็ห่อห่อ
อ๋อ
อ่า
ฮอปฮอป
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ จีนระยอง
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 เออฝากกำลังใจ
แหลกเรียก
ฝากกำลังใจถึง ถึงพี่น้องทางระยองหน่อยดิ
เช่า
โอ้สู้ๆนะคะ
ถ้าอ้อยไปอยู่ระยองตอนนี้ตายอย่าง
เนาะ
พูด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 ไม่ออกเลยตอนเนี้ยแต่ส่งส่งส่งซับไปแล้ว
เดียวเพราะว่ายน้ำไม่เป็น สงสาร ใช่ใช่ไหม
เนาะ
พอได้ไม่มากก็
สู้ๆกัน
ใช่
พอได้
รวมด้วยช่วยกัน
ค่าน้ำค่าค่าข้าวค่าน้ำ
ค่าเสื้อผ้าเออผ้าห่มหนาวนะคะผ้าห่มหนาว
ไม่เคยเจอเนาะทางระยองท่วมขนาดนั้น
อืม
เนาะก็ขอให้ทุกคนอ่าปลอดภัยนะคะอย่าลืมดูแลกันเนาะ
ใช่เลยค่ะขอส่งกำลังใจให้
เนาะ
มันปลอดภัยกัน
ทุกวิกฤตเป็นโอกาสพอดีเราจะได้สร้างบ้านใหม่พอดี
อ่า
เออ
เออใช่เขา
เออถือโอกาสได้บ้านใหม่ใช่ใช่
อย่างของน้องเขาอะไปหมดเลยต้องสร้างใหม่หมดหลังคงหลังคาไม่เหลือ
อ่าฮะ ใช่ไหม
จริงไหมโอ
เออ
โอเค
จริงหม้ดเลย
ความเจ็บปวดมันก็มีแต่พอลุกอีกทีเธอจะได้บ้านใหม่
จริง
อืม
อันนี้เรามองในมุมที่บวกนะคะแต่กว่าจะบวกได้นี่ตาตกในละงานเนี้ย
อืม เออเพราะเพราะฉะนั้น
จริงจริง
อือฮะ
พี่ก็เลยมีความคิดว่าที่เราให้ไปเออได้เสาสักสองต้นนี่ก็เป็นบุญของเรา
ใช่
ใช่
ต่อยอด
ไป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 เขาเรียกอะไรนะอ่ะกฐินกฐินเนี่ยเราก็เท่ากับสร้างให้วัดใช่ปะวัดสวยแล้ว
ต่อยอด อย่าลืมนะว่าการสร้างวัดเราทำคนเดียวไม่ได้
อืม
อืม
ใช่
การทำบุญก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นน้ำใจของคนไทยบาทร้อยบาทพันบาทรวมย่อยช่วยกันก็จะได้มีหลังคา
จริง
มีบ้านให้คนที่
อืม
ลำบาก อันนี้เห็นน้ำใจคนไทยอยู่ที่ไหนก็
โอ้ถ้าเรามีน้อยห้าบาทสิบบาทก็ชื่น
ใช่
ก็ได้
ใจ
เออเราอย่าลืมคนไทยเป็นร้อยเป็นแสนนะคะ
อากาศเย็น
นี่เนาะ
เป็นเป็นร้อยแล้วเป็นแสนเลยเหรอโอ้
อุทกภัยเมืองไทย
อืม
โหเป็นร้อยแล้วก็เป็น
เป็น
คือไป
พันก่อนเนี่ย
พันก่อนเอา
คน
อีหนู
เอา
ไทยมี
อีหนู
ข้าม
หลายคน
อีหนู
เออ เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนคนนะคะคนละบาทสองบาทก็
จำนวน คนจำนวนจำนวนคน
ใช่
ร่วมด้วย
ไทย
ใช่ใช่
ช่วยกันแต่เห็นได้ชัดว่าในข่าวข่าวเนาะคนไทยไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้ง
ใช่
นะ
ไม่ทิ้ง
ใช่
คะไม่ทิ้งกันจริงๆเนาะช่วยด้วยเท่าที่แรงเราไหวนะคะ
เลยอืม อะไรมันอยู่บนหัว
ในสิ่งที่อ่าคนไทยลำบากทุกข์ยากมาด้วยกันมาเนาะในสิ่งที่เห็น อืมน้องมาริวันไม่ไหวแล
เห้นื่อยเหนื่อย
วเข็นหน่อยมากลับแล้วลุกขึ้นมาเต้นโชว์หน่อย ไม่หมดแรง หมดแรง
สภาพแล้ว
หมดสภาพแล้ว
นะคะหมดสภาพแล้ว
สภาพแล้ว
คลิปนี้ก็มาโชว์ เออสองคนขโมย
จกปลาร้า
เมียฝรั่งจูบปลาร้า
หนีไม่รอด มีหลักฐาน
จกปลาร้า มีหลักฐาน
เออมีหลักฐาน
ขโมยกระเจาะๆนี่แหละหลังบ้านเขานี่แหละ
นะคะ เออมาเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอเคมาริวันไม่ไหวแล้วกลับบ้านเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ไปไป
วันนี้ก็ได้
ป้าจะต้องไปทำใหม่แล้ว
มาพูดคุยได้เดินเล่นอ่าตลาดนัดเก่าขายหน้าบ้านแต่ยายจ๋าก็
มันมันสกปรกหัว
ตลาดมือสอง
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตลาดมือสองเนาะ
หนึ่งจำสั้น
ได้หลายอย่างมาน้องมาเน่ง
ตลาดมือสองกับหลายๆมือเนี่ยไม่ใช่แค่สองมือ
อ่าฮะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะยายจ๋าเดินนะเหมือนหุ่น
เอาลูก
หันทีก็จะหัวทิ่มนะ
อ่ากินกินแล้วเจ้าของบ้านก็ล้างเองนะคะ
ก็เลยไม่ตั้งวิดีโอให้เนาะ อะไรนะ
กินแล้วเจ้าของบ้านก็ล้างเองนะคะ
เอาล้างก่อนไปไม่ได้หรอ
ไม่ล้างแล้ว
<laughs> เออ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
เป็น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 คนดีดี
เขาเรียกว่าเขาห่อแล้วเขาก็หนีเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะมากินอิ่มแล้วเราก็ไปข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เนาะ
เราจะ
อ่ะห่อข้าวเหนียว
เราจะห่อไอ้นี่
อ่ะเดี๋ยวมาดูมาตามมาดู
มารีเอาไปด้วยป่ะเอาข้าวเหนียวป่ะยารีบยาเลย
ย่า นึ่งข้าวให้มามาริวันเออดูลูกครึ่งนะ
โอ้โหป้าเราหอบใหญ่เลย
ไปถุงเล็กไปหน่อย
ยังห่อไม่เลิกอ่ะยังห่อไม่เลิก
เอาได้ปลาร้าแล้วก็ต้องข้าวเหนียวใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะมาริจกเลยลูก
มือสกปรกป่ะลูกล้างก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่นี่เอาซ่อมเถอะ
อ่าฮะ
เอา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 
แล้ววันนี้นึ่งข้าวเหนียวแบบแช่เมื่อเช้าทันร้อนเออแช่ตั้งแต่เมื่อ
จกเลยลูก
เมื่อวานแล้วเนาะ เอแล้วกระติบเดี๋ยวนะแล้วข้าวเหนียวกระติบนี้มันจะเหลือไหมเนี่ย
มันมันจะเอากี่ถุงเนี่ย
ไม่เหลือค่ะไม่เหลือ
มาดู
เจ้าของบ้านก็หุงใหม่กันแล้วกันนะ
หมดแล้ว
จัดไป จัดไปจัดไปนะ
ป้าบอกพอแล้วแค่นี้แหละ
อ่า
ป้าล้างมือแล้วจกได้นะ
ได้มาลิก็ล้างมือแล้ว
เออ จกใครจกมัน นี่ถือว่านุ่มอยู่เนาะ
อืมนุ่ม
อ่าฮะเย็นแล้ว
แช่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
เมื่อคืนน่ะเขาบอกก็แช่เลยอือหือ
เมื่อคืนอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปก็จิ้มกับน้ำพริกปลาร้า
ยาดายาดาบอกว่าเวลา แม่นึ่งข้าวเหนียวให้ จะต้องใช้ช้อนกินเพราะมันหุงแล้วแหยะ <laughs> เป็นแล้วก็
จริงเหรอ
มาบ้านยายเนี่ยกินข้าวเหนียวใช้มือจับได้เพราะเรานึ่งไง ไอ้มารีมารีวันแม่นึ่งข้าวเหนียวแฉะไหมลูก
แฉะไหม แมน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 สติ๊กได้สปลัด
อ่า ปลั๊ก
นี่เหรอ
เป็นเป็นปั๊กป่ะ
ปลักปลักกันเลย
เป็นปั๊กป่ะ
เออปลั๊กกันเล็กเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามาม่า
เพราะมันก็คือข้าวเหนียวไง
เพราะอะไรเพราะมาม่าหุงหรือนึ่ง
มันมันจะหมดจริงๆอ่ะ
หุง
เอาไปเถอะ
หุง
อืมเอาไป
ไม่นึ่ง
อ่ะเอาสองแม่ลูกนี่คนละถุงเลยเหรอ
เออ
ก็ถึงว่า
แยกกันสิแยกมาริวันไอ้สองแม่ลูกนี่มันแยกกันเลยเหรอ
เออ อืม
เอาแต่ทำไมถุงมะลิมันเยอะอ่ะ
พี่น้องฟัง
หมดหม้อแล้วหมดหมดกระติบแล้ว
Kijk, omdat ik zo doe en dan.
สองคำนะคะพี่น้องคะ
มันอัดมาลีอัดอัดแน่นมากเลยพี่พอแล้วล่ะพี่พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเกรงใจเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามสงสัยแค่สองแม่ลูกน่ะทำไมมันต้องแยกสองถุงด้วย
พอแล้ว จะได้ไม่แย่งกัน
อะไรมาแย่งกันไปแล้วพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย